นี่ วันนี้วันพุธจ้ะทุกคน อากาศติดลบแล้วมื้อนี้วันพุธ ที่ยี่สิบสอง เห็ดก็ยังมีพอได้เก็บอยู่แต่บ่หลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเป็นน้ำแข็งแล้วจ้า อ๋อพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งขาเหลืองจ้า เนี่ยพี่น้อง เห็ดนาแหล่ ยังมีเสยอยู่ อากาศเป็นน้ำแข็งแล้ว หูยหนาวคักพี่น้อง แดดส่องต้นไม้แอมแซมพี่น้อง อยู่ในป่าเห็ดคือเก่านั่นล่ะจ้า บ่พี่น้อง นี่ เป็นเห็ดมันปู แต่มื้อนี้ยายบ่เก็บ ยายพอแล้วยายสิเก็บเอาเห็ดเผิ้งจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง สีเดียวกันกับใบไม้นี่ล่ะจ้านี่เห็ด นะพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้ง จะสังเกตพี่น้อง ถ้าใบไม้ปิดเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิบ่เป็นน้ำแข็งพี่น้อง เพิ่นก็สิยังคงความ นุ่มตุปุติปิอยู่เด้พี่น้อง นะจ้าเห็นบ่ ออกสองดอกเฮี้ยงกัน อืม ถ้าบ่มาก็บ่มีคลิปเห็ดลงพี่น้อง ก็อยากมาเก็บเนาะ มาทำงานส่งเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆอยู่ ถ้าอยู่ใต้ร่มเพิ่นก็สิซั้นได้เป็นน้ำแข็งค่ะเพิ่นออกใหม่ๆอยู่พี่น้อง อ่าเพิ่นมีโมอยู่ ถ้าอยู่ใต้ร่มจั่งซี้เพิ่นก็สิทันได้เป็นน้ำแข็งพี่น้อง เออก็ยังเก็บได้อยู่ อืม หนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้ มีดอกหนึ่ง เอ้ยเห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งสีน้ำตาลจ้า นะจ้าดอกหนึ่ง ป่าก็เป็นแปลนจ้า ป่าเก่านี่ละบ่เป็นตาย้านพี่น้อง ป่าลักษณะ นี่เป็นแปลนแบบนี้เลยจ้ะ มาผู้เดียวก็บ่เป็นตาย้านพี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้อง นี่ เห็ด อ้าย เห็ดมันปูฝรั่งนะพี่จ้อง เฟฟฟาลิงภาษาเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ยายบ่เก็บเอา ยายได้หลายแล้ว จ้าดอกหนึ่ง ผึ้งสีน้ำตาลดอกงามๆจ้ะพี่น้อง อ่าพี่น้อง ดอกงามๆเด้อล่ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ ผึ้งขาเหลือง เนี่ย เห็ดผึ้งหวานดอกนี้แก่แล้ว แก่แล้วก็เปิ้นไว้เป็นเสี้ยในป่าพี่น้อง เนี่ย ป่าหน้าหนาว ใบไม้ร่วงแล้วก็จะเป็นประมาณโล่งๆสิเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้าป่าเห็ดผึ้งหวานเห็ดสารพัดเห็ดออกอยู่นี่ล่ะจ้า